สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ charitarot นะคะ จะมานำเสนอเมนูอาหารกินง่ายๆ ขนมปังทอด จะเป็นขนมปังแผ่นบางๆค่ะ แล้วก็ มีเครื่องปรุงเหมือนเครื่องพิซซ่า เครื่องปรุงแบบแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นะ แล้วแต่เราจะดัดแปลง มาดูวิธีทำกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำขนมปัง panbread นะคะ ขนมปังกระทะ ก็จะมีขนมปัง อะไรอะเรียกอะไรอะ tunnbröd ขนมปังบางๆอะค่ะ แบบนี้นี่ขนมปัง มันสุกแล้วนะคะ จะบางมาก ก็เนย สำหรับทอดนะคะ ก็จะมีข้าวโพด มีสับปะรด ไข่ มะเขือเทศ แล้วก็ทาโกส นะคะ ก็คือทาโกสเชิด เนื้อบดนะคะ ผัดกับ ทาโกสผงนะ ผงทาโกส แล้วก็หอมเนย แล้วก็แฮม ทำเป็น2รสชาตินะคะ อันหนึ่งคือให้เด็ก ให้ลูกๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะให้แฟน แฟนเขาอยากกินรสทาโกสนะคะ ส่วนเด็กๆก็ อยากกินรสแฮม ก็ใส่เสมอก่อน ทอดก่อน ใช้ไฟ อ่อนๆนะคะ ประมาณเลข4ทำจะตีไข่ลงไปก่อนนะคะ ใส่ไข่ก่อน กระทะมันไม่ค่อยใส่นี่ แล้วก็ใส่แฮมลงไปนะคะ ใส่เลยค่ะ เด็กๆชอบ ยิ่งเยอะยิ่งชอบนะคะ แล้วก็ ใส่สับปะรดเลย ก็จะเหมือนพิซซ่าค่ะ เหมือนฮาวายอีพิซซ่านะ แล้วทีนี้ก็ แล้วก็ใส่ขนมปัง ด้านนี้นะคะลงไป
Om ni hjälper pappa Alex, kanske vi får städa lite nu. Bra va?
Ja, ja, det den låg när man ska spela.
Ja, men inte hela dagen. I sommaren är inte hela dagen man ska spela.
Däremot om du hjälper pappa så får du spela lite på lördag och lite på söndag. Mm. Så tycker pappa gör.
Tycker jag med.
Mm. Tråkigt att sitta inne hela dagen och spela. Pappa måste skaffa glasögon.
แล้วก็ใส่เนี่ย
Pappa är 52.
พริก ทำมือเดียวไม่ถนัดนะคะ แล้วก็ตักใส่จาน